สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ค่ะแอดก็กำลังจะเดินทางไปบ้านหมอดูดวงนะคะ อยู่บ้านหนองบัวบานค่ะ แอดจะไปถามเกี่ยวกับประวัติของดอนปู่ตาปู่ทองมานะคะ แต่ก่อนไปแอดก็แวะกราบไหว้ขอพรจากปู่ทองมาก่อนค่ะ และจะมาทายคาถาบูชาเจ้าย่านางพญานาคินีศรีปทุมมานำนะคะเพอมีท่านผู้ชมบางท่านก็อยากได้คาถาบูชาให้แอดทายส่งให้แน่ หรือว่าให้แอดทายโดนๆนิ่งๆแน่นะคะมื้อนี้แอดก็ได้มาทายให้แล้วค่ะ ค่ะแอดก็จะเดินทางไปบ้านหมอดูดวงเลยนะคะ มาไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชม
ตัวเก็บที่
อ๋อ
บ่ซื้อเลขมาโดดแล้ว
อืม
กันปีสามห้าคนน่ะ
บ่อยากได้ยินว่านั่นตั้งแต่ปีใดได้พุ่นแหม
ให้ถูก
โดนๆแหมเขาเจ้าว่าถูกคักติดิ
แต่แต่จะปีแล้ว
โอ้แต่ก่อนทะเลของซิมพุ่นน่ะนั่นน่ะบอกสิบแปดงวดเราไตมัด พวดบ้านเฮาบ่ได้หลายเลยเฮ็ดเฮ็ดโบสถ์จนแล้วนะสาตะกี้สิมบ่แล้วนะโบสถ์ในราคาสี่สิบล้าน
จ้ะจ้ะจ้ะ
แล้วมันเป็น
ตะกี้ก็ปี
แต่เก่าเนาะมันจะไหมเนาะ
ออกหกเจ็ดสอง
แต่เก่า เว้าแต่ผ่านมา
บ่ถือกันเบ้มันออกเก้าเก้า
เพิ่นเคย
มันเป็นผีผู้บ้านผู้มันเสื้อปูทั้งมาเป็นสร้างเฮ็ดโบสถ์
เจ็ดนี่
ฟังฟังเพิ่นใหญ่
บ้านในโบสถ์พระโนบานกับพระให้กับพระหัง
ครับ
เมื่อหมอหมอทับนวาว่านี่บ่ได้เว้าอยู่หรอกหมอทับบอก เฮ็ดโบสถ์บ่แล้วเลยมาเป็นโรคตายหาก่อนจะว่าเพิ่นบ่ให้สร้างโบสถ์นี่สิบ่แล้วดิ
จ้ะ
คันบ่แล้วไปเกิดบ่ได้ดิเพิ่นเป็นคนธรรมดาเป็นแขกแขกศรีลังกาแขกขาวมันเป็นคนไทยเอาดอกสูง บ้านนี้โบสถ์บ่แล้วมันจะเพิ่นอยากให้โบสถ์แล้ว บ้านนี้ก็เลยมาเข้าส่งใหญ่แต่บัดเนี่ย ส่งมาส่งจากบ้านนี่มาส่งเอาเขาเจ้าก็บอกเนี่ยเขาเจ้าไม่เฮ็ดดอกเขาเจ้าบอกนี่นะ บ้าบ่ตาสุดท้ายไปบอกน้องว่าชอบ น้องว่าชอบมาขายของมาจุดธูปของเออปุ้ยนั่นนั่งไปบอกเขาอยู่ให้ซื้อให้ได้สิบสองล้าน
จ้ะ
อืมว่านะเขาสร้างโบสถ์ไว้ครับน้องหวานมาดีกันโอ้ยสารทิศไหลครับก็นี่มันยาวจะอธิบายยาก
สำหรับสำหรับปีนั้นจักปีแล้วเหรอ
ได้จักปีแล้ว
พอ
วัดนี่วัดเก่าวัดแก่ที่ไปซ่อมมันได้สร้างเนี่ย
ครับ
น้ำสาวที่หินอิฐหม้อกรอลงกอโบสถ์กับโบสถ์เก่าดิ เพิ่นเสียโบสถ์หลังนี้เพิ่นแบบบ้างหินออกมาอิฐบล็อกเก่าน่ะอิฐอิฐม้อนเก่าน่ะ รอผู้ทะลุไปแล้วหัวก็อีส่วนหัวขาอีส่วนขาหางมันประกอบกัน ว่าเติบเสมันช่วงไอ้สงครามป่าเหาะแต่ว่าโบราณไหนดอกก่อนรุ่นมันให้
ครับ ครับ
ก็ได้มาขอไว้เขาจะไว้ไม่นี่ไม่แล้วหรอวะ มืองวดบางหันเอาอีกแล้วนี่จะไปจุ่มสีเนาะ บ้านบ้านจุ่มสีเขาเจ้ารัตนาไปถึงเรียกใหญ่มาหันบอกแม่นกน้อยผลถึงล้านนึงหันเก้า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 เจ็ดนั่น
โอ้โอ้ที่เพิ่นได้มาอั่น
โอ้ที่เพิ่นได้
เขาจะเอามาบวงสรวงมาหันบ่
ล่ำ
จ้ะ
ครับได้มาบอกสวง
ส่วนมากเสียบอกแต่คนรวยคันบอกทั้งบ้านมันก็บอกอยู่หรอก
ครับ
ถึงเรียกว่าซื้อเรากินตัวมือเอวเอวมันบอกเราก็บ่มีจัง สองหนาไม่ขอไม่
อืม จ้ะ
อืม
ก็ได้ไปบอกผู้ใหญ่งวดเนี่ยลูกคนของนกน้อยมาส่งของมือมันมันพูดมาหัน
โอ้
เนี่ยตัวไหนเราไปฟังเขาลังส่งเป็นไม่ยิ่ง
จ้ะ
ห้องกี้กันมากอะ ตัวไหนตัวไหนผู้ใดบ้างเก้า
เก้าแปดเจ็ด
มันเป็นเก้าเจ็ดแปดบ่เก้าเจ็ดแปดหรือเก้าแปดเจ็ด
เก้าแปดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดมาแมน
เออ เออตัวกลับ
เออตรงเราเก้าแปดเจ็ดล่างแปดสาม
เออ
เออ
อืม
นี่ครับ
อืม
ไปซื้อร่องเมืองไม่ถึก
จ้ะ
คันบ่ถึกมาใหม่เพราะงวดแรกบ่แน่ดิงวด
ค่ะ
ถือว่าเป็นงวดแรกนั่นบ่พ่อนี่
งวดแรกเนาะ
แรกนี่ อืมอันนี้ก็บ่ซื้อเลขเสียดิแต่ปีสามเก้ามันนี่บ่ซื้อเลขเสีย
ครับ
หัง หังเป็นจังเสียไปหมู่บันไดก็ดีใจนำ
จ้ะแต่ว่าเพิ่นเป็นภูมิแม่นบ่
อันนี้ ภูมิภูมิธรรมดาภูมิผีนะ
ติ
เออ
ปูพี่เหรอปูตานะ
ภูมิผีคนธรรมดาเด้อ
ปู่ทองมานี่ก็คือไผ
ซื้อว่าปูทองมาซื้อเพิ่นน่ะ
ก็คือ
แต่สมัยพระล่างปูจุ่มมันก็ว่าปูทองมาเป็นสร้างแต่กี้เพิ่นว่ามันทางที่นี่สร้างโบสถ์ออกจากมันน้องพวกหินกับน้ำหลวงมาขี่เรือขึ้นมาได้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มาเพบ้านน้ำพังขี่ มาเพชรโบสถ์บ่แล้วเลยตายก่อน
จ้ะ
เออป่านนี้ก็เลยห่วงตบัดนี้
อืม
มาถึงโบสถ์แล้วคือสิไปเกิดอะไรคือบ่ได้ไปเกิดที่เพิ่นบ่ไปเกิดเพิ่นว่าน่ะเกิดไปโลกมนุษย์หมุนได้
ค่ะ จ้ะ
แม่ก็มาบอกว่าเลขปูจอยบันก็เรียกนี่แปดหนึ่งห้าล่างห้าสาม
ปู่ทอง
ลูกผู้ใหญ่นี่นะที่ดังๆที่บ้านจุสีนะปูผู้นั้นนี่ส่งอยู่บน
อืม อืม
ติ
เออแต่ว่านี่ผู้ตายใหญ่มาพี่ละผู้หนึ่งอยู่พุ่นดอกจะไปล่างส่งให้กับอาจารย์หรอก
ค่ะ
นี่นี่ไปบวชตัวสลัดตะย่อย ผีเขาน้ำไหล ก็ไม่ได้ดังข้ากับตะย่อยนะมาบุญบ้านหลวงบาลสิไปบ้านแดงแวะเข้าไปจูทูบธรรมดานะ มันตาขึ้นกับเว้นเห็นเหล็กซูมันออกสามสามเดียวกันนะ
ค่ะ
สามสามเนี่ยแกบังคับไปซื้อดิคนว่าไม่ผู้บังคับไปซื้อแกถึงสองแสนเท่านั้นเนาะทั้งธรรมดาดิแกได้หน่อยๆได้คนเกิดปีพศสามสามเนี่ย แกไม่ได้นั่นอยู่เนี่ยอยู่
จ้ะจ้ะ
ก็ถือที่วันนั้นมาด่างไงถือต่อเนื่องต่อเนื่องมา
อืม
บาดนี้ก็มาเวทางตรง มาเปลี่ยนจำใหม่อ่ะ บาดนี้
ค่ะ
มีมีแต่บาทอื่นมาส่งเอา เพราะบ้านนี้มัน มันมันก็ว่าบอกมันต้องบาบอกว่าเจ้าของดอก ถือเลขก็ถือบ่หลายเนาะบ่ซื้อไง
จ้ะ
คันถือเลขมาแล้วก็มัน บ่ว่าถือจังไดนะถือคนละหมื่นสองหมื่นก็มาซื้อต่อจัง
ครับ
ไอ้ส่วนมากถึงอื่นนี่มาสั่งบ่นี่
แม่นแม่น
มัน
มันก็อันชาวบ้านก็ทุนบ่หลายเนาะซื้อก็
อืม ทุนบ่หลายก่อนครับว่าก็คืออย่างว่ามันบ่มีทุนใหญ่
ค่ะแม่นอยู่
ส่วนมากจะได้แต่คนผู้ใหญ่มามาไปบอกแต่ผู้ใหญ่ๆมา
ครับ
จ้ะ คันเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นทุนใหญ่ทุนหลายเนาะคัน
ทุนใหญ่
อืม
ถือก็ถือหลาย
ไปบอกน้องว่าซ้อยบอกตัวภาษามาขายผลไม้น้องตัวกระบายเนาะมาไปดูทุกข์แต่ใจน่ะ
จ้ะ
นั่นไปบอกเขาอยู่น้องว่าซ้อ
ไปบอกในฝันบ่
ไปบอกได้บัดนี้
อืม
เครื่องคุณคือเครื่องเราตื่นนี่ให้มึงซื้ออะไรสิบสองล้านไปซื้อร้านนั้นบอกบอกว่าไปซื้อร้าน
อืม
เขาบอกโกงว่าเอาไปท้ายเขาซ้ำเขาสี่ล้าน
จ้ะ
บอกความนี่สลองจิมสลองจิมมันมันสี่ล้านเงินมันเสียเงินไม่เงินอันแล้วมากเฮ็ดโบสถ์อะไรบ่มีจะบาทเดียน
ครับ
เขามาถามว่าสี่ล้าน ทำไมเขาจะว่าอันนี้ไม่ได้เป็นกรรมการนะเขาหรอกนี่จะกำนันเรากำนันอยู่บ้านนี่มาทุกวันนะ
จ้ะ
ครับ
โอ้ยเสียงมามีหมอดูกันได
ค่ะ
บอกตั้งแต่ปีสี่เจ็ดว่าบอกเขาบอกเที่ยวที่ตายอ่ะว่าคนนี้เป็นหมื่น
<chuckles>
ฮะ
เพิ่นเพิ่นถือหลายๆพ่อสอตัวใดก็เพิ่มพ่อหมอ
ได้จักปีมาแล้ว ประมาณจักปีแล้วเนาะแต่แต่ถูกหลายๆดังๆแต่ที่ผ่านมา
แต่กำนันจันที่เป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมออกจากผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันอีกโอ้ยยิ่งยาวดิเพราะว่าถือมันถือเกียร์เนี่ยมานะ
ครับ
ถือมาเขาสร้างโบสถ์โบสถ์มาแล้วทุกคนมา
จ้ะ
สร้างโบสถ์แล้วว่าไม่เรียงใช่ไหมปีพศสองพันห้าร้อยว่ามันห้าสิบสองมันเริ่มมันจะบนนี้
ห้าสิบสอง
ห้าสองห้าสามบนนี้แต่มันโบราณแต่ก่อนเนาะถือกันยังพุละแสนสองแสนนี่นะ
อืม สิบปีแล้วเด้เนาะ
พูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยว
สิบปี
มันมาดังไงช่วงไหนช่วงเพิ่นช่วงเพิ่นโบสถ์กำลังจะแล้วมันพอดีแล้วมันมาสลองซิมเนี่ย
ค่ะ
ถือใหญ่ถือใหญ่ตะเกียบกับมาถืออยู่ทั้งอื่นถือคนออกกันมาท่านในบ้านหมู่จักบอกความนึงเป็นทางโบสถ์ของเขาเด้อไปบอกพิมพ์ทีน่ะถือมึงไปมึงตายด้วยกัน
ครับ อืม
อยู่ไปเลยเอาไปผู้ใหญ่บ้านพี่บ้านเอามันมาเงินไปยังไงมาว่าสร้างโบสถ์ซอย
อืม
เขาบอกบอกที่ไปที่มานี่
คือถือแล้วต้องให้สร้าง
เออบอกไปพร้อมดิ
ครับ
พูดน้ำน้ำกี่
ครับ
วันให้บ้านมันไปท่วงยากกันนะ
ครับ
มึงซื้อทานเด้อให้มึงซื้อร้านนั้นให้มันได้เท่านี้ให้มาท่านของเท่านั้น
จ้ะ อืม
อืม
ถือว่าเนี่ยไปซื้อปุ๊บมีการบิดเปี้ยงเลย
จ้ะ
คันว่าสิบ่ถือบ่ได้แม่นี่บอกใส่บาทมันไปถามดิ
ครับตัวว่าได้
เหมือนเหมือนเหมือน
อืม
ไม่อยากว่าซ่าดิ
จ้ะคันถูกแล้วต้องสร้างต้องทำบุญ
ถ้ามันไปบอกกันจะไป
คันเพิ่นได้ไปบอก
คันเขาบ่ได้มูเรื่องสิท่านนะมันเป็นอย่างดอกบาง
ครับ
คันเพิ่นสิเร่งไปบอกบารมีเพิ่นมีเร่งไปบอกเลยดิ
โอ้ ค่ะคันตุผู้ใดเพิ่น
คันนั่งเงาที่บ่ได้ฟันเนี่ยว่าท่านก็สิไปหยังฮู้จักเอ้
งาน
ถือแสนนึงมาท่านสามบาทสิไปหยังบ่เพิ่นบ่ได้กำซ่ากำซ่าดิดอกมันมันอาจจะมาเป็นลูกลูกเทียนมันแต่เก่า
จ้ะ
ครับครับ
เทียนนะ
อืม
เอาจิตใต้น้ำก็ได้บุญน้ำแต่ว่าผู้ใดเข้ามานี่ก็ส่วนมากไม่ได้เงินอื่นไหลเข้ามา
ค่ะ
เงินมาเจ้าของก็มีอยู่บ่หลายมานี่เพิ่นว่านี่ส่งน่ะว่าไปอยู่ศรีพระปัญจุศรีราตนาไปมันปัญจุศรีมันไปปั่นหุ่นหลักบาทกันนะปูจูมันเป็นคนเป็นคนแต่ก่อนนะปั้นต่างวันมันถึงสีเนาะมันตายแล้วไปเพิ่นปังปั่นหุ่นเพิ่นบังฤาษี
จ้ะ
ครับ
ออกปากได้สู้ยังมาบังหน้ากูแม่นเจ้านี้แล้วกูบอกตัวกูหนีกัน
อืม
เจ้าตัวมันเลยปัญจุศรีเวมาตรงเลย
ครับ
ให้ทุ่มนึงเลยบ่เคยออกกันทีเที่ยวออกกันไหนไปกัน
อืม อืม
ซื้อบนที่ว่าต้องทุนมันงวดงวดเรื่อยเรื่อยบางฝากเก่าๆไปเนาะแค่บ้านของบ้านเด็กน้อยตัวมือถือสามแสนสี่แสนห้าแสนหกแสนแปดล้านบาทนี้งวดลงมาถือเกี่ยงลิ้นซื้อของมาสิเนี่ยเพิ่นมามีคือเบียร์กระสอบมีซอกอย่างไรบ้างเนาะเพิ่นว่าใส่สร้างไปแต่ก่อนเขายังซื้อ
จ้ะ ค่ะ
อยากอยากถามว่านี่ถือว่าเป็นงวดแรกมันบ่พ่อหมอ
ซึ่ง เอองวดแรก
งวดแรกพ่อหมอมีความมั่นใจบ่
งวดแรกชุดนี้ดิว่ามัน
มั่นใจบ่กันว่างวดแรกสิ
มีความรู้สึกจั่งใด
อันหมอดูนะบ่เคยซื้อเลขกันมือแต่ปีสามก็มา
บ่ตามตามฟังตามซ้อมมาแต่เก่าแต่เก่ากันเพิ่นให้งวดแรกนี่มันมันสิเข้าบ่
อืม แต่ว่าร่างทรงคือร่างทรงเพิ่นมามาแต่น้องน้ำแม่น้องน้อยไปดิ
ครับครับ
เออแกเพิ่นถือมาแม่น้อยส่งมา
ครับ
พอดีได้ยินแต่อีหน่อยแง่มันเป็นไม่นางลงเอาคักๆน้องว่าซั่นเอาแล้วก็สร้างนี้เด้อว่าซั่นเฮ็ดสาในลาตินที่นี่นะว่าซั่นบ่บ้านเพิ่นก็บอกเป่งมา
ครับ
จ้ะ
อืม
อืมก็สองตัวก็ซื้อสองตัวไว้นะเฮาก็แยกสองตัวไว้นี่อย่าฟ้าเอาไงหาแต่ว่ามันหาแต่มันหาแต่มันหาแต่มันมันเขาทาแป้งแต่งตัวแปลกเลยส่งส่งไหนเนาะเป็นแม่ยิ่งเขาบอกสิ
ค่ะ
ป้าเขาสู้เป็นเสียงผู้ชายเป็นเสียงผู้เฒ่าไหม
เป็นเสียงผู้เฒ่า
เออบอกผมนี่เป็นเสียงผู้เฒ่าผู้ชาย
ค่ะ
อืม
สายเสียงเขี้ยๆว่าราชดิตก็แม่นคณะจริตกันก็บ่คือกันไปมันบ่แม่นราชดิตเดียวฟังเสียงมันเป็นเสียงแม่ยิ่งก็ดีคือส่งแท้
จ้ะ เป็นเสียงปู
เป็นเสียงผู้ชายผู้เฒ่า
ค่ะ
เสียงแก่ๆเขี้ยเสียงเขี้ยคนมันมาออกจากส้มมันก็บอกเข้าแก่ๆมาได้มันเสียบาดัดมาก็บ่คือดอกบาดัดก็บ่คือดอกบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นนั่นคำว่าดัดก็บ่คือแน่นอนบ่
ครับ
เพราะที่ว่าถ้ามันเป็นมันระเบียบตัวนี้มันคืออย่างบักจอยส่งเสียงเนี่ยคือบักจอยบนผลมาส่งเขาส่งบักจอยเสียงเดียวกันแม่ยิ่งผู้นี้ก็เสียงเดียวกันเขาส่งแต่ว่าเพิ่นจะไปเอาเองคือบ่ไปเอาก็บ่จักว่า
เอาเดี๋ยวให้ถามพ่อตาเนี่ยเด้อเอาสำหรับงวดนี้งวดแรกพ่อตามั่นใจซ้ำใดที่เพิ่
แม่นอยู่
บ่ได้ซื้อน้ำมูอันนี้ว่า
นมาส่ง บ่ให้ให้ความรู้สึก
เอาห้าสิบห้าสิบไป
ขอความคิดเห็นขอความคิดเห็น
อืม
ความคิดเห็น
แต่ว่าคันร่างทรงคนชื่อจ้อยนี่
คันบักจ้อยส่งนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปบ่ถึงสองตัวกับสามตัวเราพึ่งโน่นน่ะ
จ้ะ
นี่ล่ะเพราะว่างวดแรกเพราะว่าบักจ้อยเขาเจ้าบ่ได้เอามาบักจ้อยซื้อไปจากเศร้าบาทไป
ค่ะ
บ่ถือกันว่าบ่ถือกันทั้งวันนี้
ก็เฮาบ่รู้ต้น
เออต้นไปนี่คันบักจ้อยมาส่งนี่เนี่ยโอ้ยเลขเต็มเลยเนี่ยซื้อไปดอก
ปลายสาเหตุ อ๋อเป็นจั่งซั้น
มันเป็นจังซั่นเพราะว่าบักหัวบักจ้อยมาเจ้ามือก็มาคือกันดิ
อืม
ก็ล็อกปึ๊บลงจากเขาบ่นอนผู้เดียวดินอกจากอยู่โทษแต่ซื้อนั่นบัดนี้
จ้ะ
ถ้าว่าคันว่าบักจ้อยเข้ามานี่เจ้ามือคนหัวโพกกระเพี้ยนี่เขาสร้างงานมันเข้าไปจุบสีอยู่
ค่ะ
ว่ามันจุบสีมันก็ถือมาที่แรกก็มานอมมาแนมมาเนาะ
ครับ
มานี่มาถือยังไงกันนี่ล่ะเพราะว่าตอนนี้กับตอนแต่น้ำบักจ้อยนี่เลขอืมบักจ้อยช่วงใด
เจ้ อืม
แต่กี้ที่ไปสิไปเสี่ยงได้พอที่ได้น้ำบักจ้อยนะบักจ้อยเขาสามหมวดต้มไปมันงวดที่แรกก็บ่ได้งวดที่สองดังเติบงวดที่สามบักไงงวดที่สี่บักไรกูเป็นโรคบอกก็โอ้นั่งงวดที่สองมันซอยงวดที่สามแย่แหวกมันมันยิ่งมีแต่แปดแก่เป็นมาแล้วตัวที่สามเนาะเขาแล้วไปหนึ่งแล้วหนึ่งได้ขั้นเราก็เป็นลมซุ้มนั่นก็กินเหล้าเขาดิตบมือสวดสวด
จ้ะ จ้ะ
กินแก้เสียงมันหมดทุนแนวดอกเขาว่านะมันเป็นยังเดียวแต่ที่มันแนวขายดอกว่าสั่นบ่เดียยังแล้วว่าสั่นลองเบิ่งว่าเขาว่าคือว่าแนวหมอดูกับบ่เล่นเลขเบอร์เนาะออโตแมน
จ้ะ
พอเป็นหมอดูเป็นคนถือศีลนะบ่ซื้อว่าเลขเป็นการพนันพอจะมันแล้วจ้ะ
แม่นค่ะ
แต่ดูดวงกับพ่ออยากมากินละอะไรมันร้อยสองร้อยก็พอเบิ่งมันละมีเจ้าของเด้อมันบ่มีเงินล้านแง่งแวนมันก็บ่คือยืนเฮียงเขาก็บ่คือมันบ่ถือดอกเลขบาสนาตัวบ่มีเฮาจะฟันเนี่ยก็บ่ซื้อ
จ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ฟังประวัติเกี่ยวกับดอนปู่ตาปู่ทองมาคร่าวๆจากหมอดูดวงบ้านหนองบัวบานแล้วนะคะ เพิ่นก็บอกเกี่ยวกับตัวเลขที่ร่างทรงให้ในวันที่เก้า ค่ะ ตัวเลขอะคือ เก้าแปดเจ็ด ลาง แปดสาม ตากองมีหมอดูดวงเพิ่นก็บอกว่า ให้ซื้อซับซื้อกลับสองตัวไว้นำนะคะเพราะมันก็เพึ่งงวดแรกหลังจากที่ปู่พักให้เลขมาโดนแล้วนะคะ ค่ะท่านผู้ชมก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และซื้ออย่างมีสติด้วยนะคะ ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ